คำชมสนั่นโซเชียลหมอหลวงเปิดตัวตอนแรกกวาดเรตติ้งถล่มทลาย ออกอากาศให้ได้รับชมกันในตอนแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องที่หลายคนรอคอยอย่าง หมอหลวงช่อง3ของผู้จัดผู้กำกับ ชุชุดาภา และผู้จัดก้องปิยะ แห่งบริษัทโซนิกบูม 2013 จำกัดละครเรื่องนี้คว้านักแสดงตัวท็อปอย่าง คิมเบอร์ลี่และมาริโอมาร่วมแสดงอีกครั้ง สำหรับตอนแรกที่ on air ไปในทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอหลวง F1 ขึ้นเทรนด์อันดับ 3 ประเทศไทย พร้อมทั้งคำชื่นชมอย่างล้นหลามเรตติ้งในแบงคอกทำสูงถึง 6.01 คำชื่นชมในโลกออนไลน์พี่ชูเก่งมากที่เล่าเรื่อง ep แรกออกมาได้ดีขนาดนี้ดีมากตั้งแต่เบรกแรกเลย ตัดต่อ smooth ภาพสวย sound ประกอบดี balance แต่ละฉากได้ดีมากให้ความสำคัญกับทุกๆตัวละคร แล้วยังมีแก๊งนักเรียนหมอหลวงกับทีมแพทย์และตัวละครลับที่ยังไม่ออกอีกนะ แต่พอเรื่องนี้มันเป็นหมอหลวงวิธีการรักษาแต่ละโรคเปิดมาแค่ตอนแรกก็ว้าวมากแล้วอ่ะ อย่างอันนี้แก้หอบหืดรอติดตามตอนต่อไปเลยยะ